เลยนะเสียเที่ยวกับที่ออกมาน่ะ
ทำไมอ่ะ
อย่างน้อยก็ต้องได้ซักสักครึ่งหนึ่งสักส่วนหนึ่งได้กลับไปตากไว้น่ะ
นี่ฉันถามจริงๆนะ
แห้งน่ะกลับเข้าไปน่ะ
เธอจะมายุ่งอะไรกับชีวิตฉันจมเตร ลูก
อยากเผือกหน่อยอยากเผือกสักหน่อยไง
ลูกก็ ลูกก็ไม่ใช่แม่ก็ไม่ใช่
ก็ ยิ่งเป็นแบบเนี้ยยิ่งสนใจนะเพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่มีไง ก็ได้มีผู้ใหญ่คอยบอกคอยสอนอยู่เรื่อยๆไง เนี่ย เอาใส่กระเป๋าเป้มาจะซักแต่เสื้อก็เอาแต่เสื้อออกมาซักกางเกงค่อยไว้ทีหลัง เดินมาซักเลยไม่ต้องไปรอนะ ไม่งั้นมันจะหมักหมมเข้าไปอีกใช้เวลาให้เป็นประโยชน์สิ
โอ้ยจม
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเมื่อคืนเนี้ยฟังฟังฟัง
ไม่ต้องพูดบอกว่า
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เออ
นี่ เมื่อคืนน่า จะมีเฉลียวใจนะถ้าเป็นจุมจีจุมจีก็จะแบ่งซักไปส่วนหนึ่ง มันจะได้ไม่เสียเที่ยวที่ว่าออกมาแล้วซื้อของใช้ที่ว่าซักอ่ะ ดูดีๆบางยี่ห้อมันจะกลิ่นฉุนเอากลิ่นอ่อนๆน่ะพอไม่ให้มันอับอ่ะ น้ำส้มสายชูดีที่สุด
ก็จุมจีไม่ดูแลฉันเลยฉันอยากให้จุมจีดูแลฉัน
อืม โอ้ย จุมจียังดูแลตัวเองเลยตัวเลี้ยงมาโตแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่โตแล้วดูแลตัวเอง
ไม่ใช่เมื่อกี้
ถ้าดูแลมาตัว
จะขาดใจเหรอ
มันจะเลยไงเดี๋ยวน่าเกลียดออกกล้องไง <laughs> อ้าวฝากไว้ให้คิดไปคิดเอาเองต่อไปก็ไปคิดเอาเองควรจะทำยังไงกับผ้าสองตะกร้านั้นแบ่งไปซักใส่เป้พายไป แค่นี้แหละบุยบุยจบ
จุมจีฉันอยากให้เธอมาดูแลฉันหน่อยเหมือนทุกทีอ่ะ
โอ้ยไม่ เพราะว่าจุมจีต้องดูแลตัวเองไม่มีเวลาดูแลใครแล้วนอกจากว่าดูแลตัวใครตัวมันอ่ะก็คือตัวใครตัวมันอ่ะ พ่อก็ไม่ใช่แม่ก็ไม่ใช่ก็ตัวใครตัวมันไป ดูแลตัวเอง <laughs> บุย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 จุมจีบุยบุยจบ
นี่จุมตรีจุมตรี
อืม
จุมจีให้พรฉันหน่อยเพราะว่าฉันน่ะจะไปสมัครออดิเขาเรียกว่าเข้ารอบการแข่งขันการใช้ภาคเสียงถ้า
โอ้โห
ฉันน่ะ ถ้าฉันได้นะจุมจีมันจะเป็นอาชีพที่แค่ลงเสียงแล้วมันเป็นอาชีพและมีรายได้ค่อนข้างสูงถ้าฉันเป็นหนึ่งเขารับทั้งหมด10
อืม
คน ห้าคนเนี่ยคือรับคนที่มีความจำเป็นทางบ้านที่มีปัญหาทางบ้าน
อ่าอ่า อืม อืมอืม
อีกห้าคนเนี่ยคือคนทั่วไปซึ่งคนที่สมัครเข้าไปเยอะมากฉันอยากจะให้เธอรู้ว่า ฉันอยากจะเลี้ยงเธอได้ฉันอยากจะดูแลเธอได้ฉันอยากจะพาเธอ
อื ม
ท่องไพรอ่ะคือออกเดินทางอ่ะ
อืมอืม
ซึ่งถ้าหากว่าฉันได้งานเนี้ยฉันก็แค่ลงเสียงแล้วก็ได้ตังค์
อืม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 
และมันก็จะเป็นอาชีพที่เป็นนักพากย์ก็ได้การ์ตูนหรืออะไรก็ตามที่เป็นอะไรก็ได้ที่ใช้เสียงเนี่ย
อ่า อ้าว จะอวยพรแล้วนะขอให้ความคิดของเจียน ที่คิดไปแบบนี้ไปในทางที่ดีส่งเสริมอาชีพเจียน ไปให้ตลอดรอดฝั่งแล้วก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆใช้ความสามารถของตัวเองความจริงใจ เป็นนักพากย์ที่ดี ให้ออกจากตัวเองเลยขอให้ประสบความสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีขอให้ได้มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งนะเจียนนะ บุยบุย
ไม่ร้องไห้หน่อยเหรอ
ไม่ร้องเดี๋ยวมันจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ส่งต่อไง ก็ อวยพรแบบจริงจังและจริงใจ ให้ความรู้สึกของเจียนที่เจียนรู้สึกแบบนี้ไปตลอดรอดฝั่งแล้วก็ขอให้ สำเร็จได้งานทำ จบ สาธุสิ
สาธุจุมตรีอามีนอาเมนโอม
อืม ไม่จะพูด
อมิตรพุทธ
อืม บุยบุย
บุยบุย เข้าตัวแล้วนะเข้าตัวเข้าตัว
เออ เออเขาตัวขอให้สำเร็จลูก
สถิตนะสถิตนะ
ลูกเจียน แต่ว่าพอได้สิ่งใดมาแล้วเราก็จะดีใจจนเกินเราต้องทำให้ได้ดีที่สุดอ่ะ มีอะไรก็ต้องบอกต้องคุยกับลูกพี่อะไรทำนองนี้ถามไปเลยสงสัยอะไรก็ถามเพื่อให้เราได้ความรู้อ่ะได้ความรู้ว่าเราควรไป ทำแบบไหนมันถึงจะ ถูกต้องถึงจะ
ลูกพี่ด้านเสียงมีอยู่9ท่าน
อืม นั่นแหละ
มี sound engineer มีศิลปิน มี voice over มีคณะกรรมการเพียบเลย
อืม อืม แล้วก็ ขอพรจากตัวเองด้วยไปขอพรจากลุงด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญจากตัวเองนั่นแหละ
จงเป็น
ของ หนุ่ม
เสาหลักเลย
อ๋อจงเป็นเสาหลักให้ตัวเองให้ได้นะ
บุยบุย
บุยบุย